สวัสดีครับ พบกับเที่ยวดะเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวเกาะเกร็ดนะครับ สำหรับการเดินทางมาเกาะเกร็ดนะครับ มาได้ 2 ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะมาทางรถประจำทางหรือว่า จะขับรถมาเองนะครับ ถ้าใครที่ขับรถมาเองสามารถขับรถมาจอดได้ที่วัดสนามเหนือนะครับ มีค่าจอดรถ 30 บาทนะครับ หรือว่าจะจอด กับ ที่รับจอดรถเอกชนข้างๆวัดก็ได้นะครับ ประมาณ 40 บาท ก็สบายๆ แล้วก็เดินเข้ามาในวัดสนามเหนือนะครับ ระหว่างทางก็จะมีจุดให้ทำบุญ แล้วก็จะมีน้องๆมาเล่นดนตรีให้ฟังด้วย สร้างความเพลิดเพลินเนาะ แล้วก็มีพวกร้านขายหมวกด้วยนะ ขายหมวกขายแว่น เยอะแยะเลย ใครไม่ได้เอามาไม่ได้เตรียมมามาซื้อที่นี่ได้นะครับ แล้วก็ สามารถข้ามฟากได้จากจุดนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางไปด้วยกันเลยนะครับ
หลังจากที่เราข้ามฟากไปยังเกาะเกร็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องชำระค่าโดยสารในราคา 2 บาทต่อคนนะฮะ หลังจากนั้นสิ่งแรกที่เราจะทำทุกครั้งที่มายังเกาะเกร็ดแห่งนี้ก็คือ การเข้ามานมัสการพระประธานภายในอุโบสถวัดปรมัยยิกาวาส เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางมายังเกาะแห่งนี้ครับ ภายในพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนังแบบไทยประยุกต์นะครับ บานประตูหน้าต่างประดับลายปูนปั้นเขียวด้วยสี กำแพงแก้วรอบพระอุโบสถมีลวดลายที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ซึ่งภายในนั้น ประดิษฐานพระนนทมุนินทร์เป็นพระพุทธรูปปางขัดสมาธิเพชร หน้าตักกว้าง 1 เมตร สูง 1.65 เมตร หล่อด้วยโลหะ เจ้าคณะมณฑลกรุงเทพ สร้างเป็นพระพุทธรูปประจำเมืองนนทบุรีอีกด้วยนะครับ
เข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ รัชกาลที่ 5 บ้านโอ่งอ่าง เดินเข้ามาก็จะเป็นตรงนี้ จะมีบอกแหล่งท่องเที่ยวจางหมดแล้ว แต่ก็ยังพอดูรู้เรื่องอยู่นะ เนี่ยเราอยู่ตรงนี้วัดปรมัยยิการาม
ยิกาวาด
ยิกาวาสปรมัยยิกาวาส นี่ไง วัดกู้ข้างนอกอ่ะอ๋อ วัดใหม่สว่างอารมณ์เยอะแยะเลยนี่ไปดูไหมลูกพิพิธภัณฑ์เข้าชมฟรี เป็นพวกเครื่องปั้นดินเผา
เป็นต้น บางครั้งขนาดเครื่องปั้นดินเผาประเภทนี้อาจขึ้น
มีคนปั้นด้วยเห็นไหม คนปั้นดินเผา
หมู่บ้านชาวมอญทุกบ้านจะมีเตาเผา
นู่นมีเตาเผา
หรือไม่ก็ร่วมทุนกันสร้างเตาเผาสำหรับทั้งหมู่บ้าน
เห็นไหม
เตาที่ใช้เผาเครื่องปั้นดินเผา
สวยมากเลย
เรียกว่าเตาหลันเตา ชาวมอญเรียกว่าเตาไม่เผา
เดินเข้าไปดูข้างในได้ลูก
ดินเผาขนาดใหญ่ แต่เนื่องจากมีความทรุดโทรมมากแล้ว
แม่อุ้มแม่พาไปอุ้มข้างนอก
จึงไม่นิยมใช้กัน ในปัจจุบัน
ดูดิ
ชาวมอญใช้เตาที่มีขนาดเล็กลง
แม่อุ้มแม่ พาไป
นะครับ
สำหรับการเผา
นี่เลย
เล็กๆชาวมอญปากเกร็ดมักทำพิธีบูชาผีเพื่อขอให้เครื่องปั้นดินเผาอันเป็นอาชีพหลักของชาวมอญเกาะเกร็ดได้ผลดี
โอ้เขาทำเป็นหงส์ด้วย โอ้เขามี
ไม่เสียหาย
วีดิทัศน์ด้วย
พิธีกรรมเกี่ยวกับการทำเครื่องปั้นดินเผามีสองพิธีคือพิธีไหว้เตาและพิธีเซ่นเตาซึ่งเดิมเจ้าของเตาจะต้องทำพิธีทุกครั้ง
โอ้เขามีให้ดูด้วย
ที่มีการเผาเครื่องปั้นแต่ปัจจุบัน
ไปข้างนอกเหรอลูก
มักทำเพียงนำดอกไม้และธูปเทียนปักไว้ที่หน้าเตาเป็นการไหว้เตาเท่านั้น
กลัวเหรอลูก เครื่องนี่ม้าเห็นไหมม้า <laughs> ช้างด้วยเห็นช้างไหม
ชาวมอญปากเกร็ดโดยทั่วไปนับถือผีบรรพบุรุษผีบ้านผีเรือนเป็นหลัก
ช้างด้วย
นอกจากนั้นชาวมอญเกาะเกร็ดในอดีตมีความเชื่อว่ามีผีสิงอยู่ในตุ๊กตา
แม่อุ้ม
เด็กๆชาวมอญ
ให้พ่ออุ้มพาไปข้างนอก
จึงไม่ได้รับอนุญาตให้นำตุ๊กตาทุกชนิดเข้าบ้าน
ไปข้างนอกเหรอไปสิปะ ตอนนี้เดินมาถึงแล้วตรงหมู่บ้านโอท็อป กี่โมงแล้วเนี่ย บ่าย 3คนบางเลย โล่งเลย เดินไปกินเฉาก๊วยก่อนก็ได้ เดี๋ยวหมด โอ้ มีเครื่อง หัวโขนครูเกาะเกร็ด หมามั้ง โอ้โห ก็มีคนเดินเหมือนกันนะ เอาไปไปไป แม่เดินสบายใจมากเลย ไหนตัวอะไรไหน เครื่องหอมไงลูก แม่เบลเคย นั่นน่ะสิตัวอะไรล่ะลูก บางร้านก็ปิดนะเนี่ย เดินไปเรื่อยเลยตอนนี้ ร้านสมุนไพร โอ้ เอาติดคนปั่นจักรยาน เอาลบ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  ลบก่อนลบก่อน หลบนักปั่นก่อน นี่มีนักปั่นจักรยานด้วย มีน้ำตาลสด ให้เบลอุ้มแม่เหรอ เบลจะอุ้มแม่แล้ว นี่ขนมเปี๊ยะ กินไหมลูก ซื้อไปห่อดิ
ไข่เค็มเนาะ
อันนี้50 บาทถั่วไข่เค็ม อันนี้ไส้รวม50เหมือนกันถ้ากล่องนี้100
เอาถั่วไข่เค็ม50 บาท ถุงหนึ่ง แม่เบลชอบอันนี้ นาฬิกาแมวเหมียวน่ารัก หมดแล้วเหรอ ต้องจ่ายเพิ่มไหม หรือจะเอาขวดเจลอันนี้ โอ้ มีแรงเดินแล้วเนี่ย ไม่ต้องอุ้มแล้ว มาเร็ว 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 เมอแรง เอาดิ สตรอเบอรี่แม่เบลชอบ เมอแรง ร้านมิสโบ น่ากิน คนละครึ่งได้ เดินมาเลย
จำอีกเจ้าในเกาะเกร็ดนะครับพี่ เป็นขอนอมอผสมโบราณนะครับ
นี่ครับมาเกาะเกร็ดเราต้องมาดูเขื่อนคกด้วย นี่เขาเรียกเขื่อนคก มีอยู่แค่นี้เขื่อนคก ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ค่อยมีคนช่วงนี้20 บาท โอ้โหเดินนำไปเลยเหรอลูกอือหือ นี่ดูลูกขอทำขนมข้าวเม่าทอด ทอดใหม่ๆเลย นี่เลย โอ่งโดเรมอน ใส่โอ่งโดเรมอน30 บาท นี่ ชอบนายเบลชอบ
พี่เบลถืออะไรไปทิ้งแล้วปะ
พ่อเอาไข่เก็บให้แล้ว
อ๋อโอเค เก็บใส่ไหนอะ
ใส่เป๋าแม่
ใส่ตอนไหน
ไม่รู้เรื่องเลย รูดซิปใส่ไม่รู้เรื่องเลย สมใจเลยไหโดเรมอน โอ้โอ่งโดเรมอน ตูด ตอนนี้เราอยู่ในร้านชาหอมทีนะฮะ นี่ก็คือเมนูของที่ร้านนะครับ ก็จะมีประมาณ 69 บาท นะ 59 บาท ปึ๊บ นี่ดูสิ น่ากินเหมือนกันนะ โอ้ ชากุหลาบ มีหลายแบบอยู่เลย เดี๋ยวจะลองชุดน้ำชายามบ่ายก็ได้นะเนี่ย ดูดิ มีม้าฮ้อ ม้าห่อ ปลาแห้งแตงโม ข้าวเหนียวมะม่วง แล้วแต่ฤดูกาลนะ โอ้ ชุดไฮโซเลยเดี๋ยว สั่งแล้ว โอ้ มีหลายอย่างนะ
เขาไม่ค่อยมีเพราะว่าเขาบอกว่าช่วงนี้คนน้อยรายการเนี่ย
อ๋อ รายการมีไม่ครบเนาะ เพราะคนน้อย เป็นไง อร่อยไหมเมอแรง โอ้ อร่อย งาม ขนมที่น่ารักมากเลยอ่ะ ลองกินมั่งสิ นี่ อยู่บวางบนมือ โอ้ สวยจังเลย เป็นขนมที่สวยมากเลย หน้าตาดูดีมาก น่ากินมาก อัญชันมะพร้าว โอ้โห เพิ่งจะเห็นนะเนี่ยว่าที่นี่เขามีตลาดน้ำด้วย แต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่ยังคลายล็อกไม่เท่าไหร่ ก็จะยังมีร้านเปิดไม่เต็ม แต่บรรยากาศก็โอเคนะ ลองเดินเข้าไปข้างในดีกว่านะเดินเข้ามาเลย โอ้โห ลมดีแล้ว ได้ไอติมเข้าไปหนึ่งแท่ง เห็นไหมไดโนเสาร์ ว้าว ไดโนเสาร์ มีปลาด้วยเห็นไหมปลา ปลาว่ายน้ำ โอ้โห ปลาเยอะแยะเลย ชอบไหมลูก อือหือ ว้าว ปลา โอ้ยแม่ได้แล้วมามั่งวันเนี้ย
นี่เลยขนมตาล2 ถุง
โอ้โห
แล้วก็ขนมเปี๊ยะกับหมูยอ
มัน
พอแล้ว นี่มีขนมโก ฝอยทอง ขนมเมอแรง แล้วก็ผัก ทอด
เพียบเลย
ของพ่อทั้งนั้นเลย
ไปถ่ายรูปกับเจดีย์เกาะเกร็ดดีกว่า ตรงนี้ก็จะมีเรือ พาไปส่งเหมือนกันนะ เห็นลุงเขามาถามอยู่กลับ นั่งเรือกลับได้นะ แต่น่าจะประมาณ50 บาทหรือว่า100อะ ใครรีบกลับก็มาขึ้นตรงนี้ได้ไม่อยากรวมกับคนอื่น แล้วก็มีเรือหางยาวด้วยแล่นอยู่ โอ้ชอบจังเลยเนี่ย ตอนนี้ผมเดินอยู่ประมาณช่วง กำแพง วัดปรมัยยิกาวาสนะครับ เกาะเกร็ดนี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่อยู่ไม่ไกล ก็คืออยู่ในกรุงเทพเลยครับถ้า ไม่ที่ไกลก็ไม่รู้ว่าไงละ <laughs> ว่าไงนะ
ว่าไงนะ
ว่าไงนะขออะไร
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ <laughs> ขออะไรลูก ไปเพื่อนสกปรก อย่าไปจับ
วันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยภาพสวยๆของครอบครัวของพี่ชัยเที่ยวดะไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถูกใจฝากกดติดตามช่องของเที่ยวดะด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ